สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจจากบทความ ขอบฟ้าแห่งจักรวาล ดาวเคราะห์นอกระบบนะครับผมว่าแฟนๆ ดาราศาสตร์หลายคนคงตามเรื่อง Exoplanet กันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ Exoplanet หรือว่าดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเนี่ยนะคะ ก็คือดาวเคราะห์ที่ไม่ได้โคจรรอบดวงอาทิตย์ของเราเอง แต่ไปโคจรรอบดาวเคราะห์ดวงอื่น ซึ่งมีเยอะมากเลยค่ะ
ครับ ที่น่าตื่นเต้นมากๆ ก็คือเราเจอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เลย แล้วหลาย ๆ ดวงก็ดูมีแววแบบว่าน่าสนใจมากๆ วันนี้เราลองมาดูกันหน่อยไหมครับว่า ตอนนี้เรารู้อะไรกันบ้าง มีอะไรอัปเดตใหม่ ๆ บ้าง
ได้เลยค่ะ คือการค้นพบส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ยังใช้วิธีหลักๆ อยู่นะคะ อย่าง transit method
อ๋อ ที่ดูแสงดาวหรี่ลง
ใช่ค่ะ สังเกตตอนที่ดาวเคราะห์มันโคจรผ่านหน้าดาวฤกษ์แล้วแสงมัน drop ลงไป กล้องอย่าง Kepler หรือ TSS เนี่ยเขาเก่งเรื่องนี้มากเลย
ครับครับ แต่มันก็มีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับ คือวิธีเนี้ยมันจะเจอพวกดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดาวฤกษ์แม่มากๆ หรือไม่ก็ขนาดค่อนข้างใหญ่ได้ง่ายกว่าแบบอื่น อ๋อ ครับ เหมือนกับว่ามันเป็นการสุ่มเจอเฉพาะบางประเภทไปหน่อย ทำให้ภาพรวมที่เราเห็นอาจจะยังไม่ครบทั้งหมด แล้ววิธี radial velocity หรือที่เรียกว่า Doppler ล่ะคะ ยังใช้กันอยู่ไหม
ยังใช้อยู่ค่ะ แล้วก็สำคัญมากด้วย การวัดการแกว่งของดาวฤกษ์นิดๆหน่อยๆ ที่เกิดจากแรงดึงดูดของดาวเคราะห์ที่โคจรรอบๆเนี่ย ก็ยังจำเป็นค่ะ โดยเฉพาะใช้ยืนยันมวลของดาวเคราะห์ที่เราเจอด้วยวิธีทรานสิตอีกที
อ๋อ เป็นการเช็คซ้ำ
ประมาณนั้นค่ะ แต่ก็เหมือนเดิม วิธีนี้ก็จะไวกับพวกดาวเคราะห์ที่มวลเยอะๆ แล้วก็อยู่ใกล้ๆดาวฤกษ์มากกว่า
เข้าใจครับ ส่วนวิธีถ่ายภาพตรงๆเลยล่ะครับ direct imaging ที่เขาว่ากันว่ายากมากๆมากๆเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ มันเหมือนพยายามถ่ายรูปหิ่งห้อยข้างๆสปอตไลท์เลยไหมครับ
<laughs> เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ มันยากมากๆจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าแสงจากดาวฤกษ์แม่มันสว่างกว่าดาวเคราะห์แบบเทียบกันไม่ได้เลยค่ะ ต้องใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนมากๆ
เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่นเขาเรียกว่าโคโรนากราฟค่ะ เอาไว้บังแสงดาวแม่ แล้วก็มีระบบปรับแก้ความคมชัดของภาพด้วย ถึงจะพอถ่ายรูปดาวเคราะห์ข้างๆ ได้
โห ฟังดูซับซ้อน
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีภาพถ่าย Exoplanet ตรงๆ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วนะคะ แม้จะยังเป็นส่วนน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับวิธีอื่น
แสดงว่าแต่ละวิธีก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป แล้วสรุปตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เราเจอดาวเคราะห์นอกระบบที่ยืนยันแล้วจริง ๆ กี่ดวงแล้วครับ
ตัวเลขล่าสุดนี่ทะลุ 5,000 ดวงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
5,000
ใช่ค่ะ เป็นตัวเลขที่เยอะมากนะคะ มันบอกเราว่าระบบดาวเคราะห์เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องปกติมาก ๆ เลยในกาแล็กซีของเรา ไม่ใช่เรื่องพิเศษอะไร
แล้วใน 5,000 กว่าดวงเนี่ยครับ ความหลากหลายมันเป็นยังไงบ้าง นอกจากพวกที่คล้ายๆโลกหรือ super Earth ที่เราได้ยินกันบ่อย
โอ้โห หลากหลายสุดๆ เลยค่ะ เราเจอตั้งแต่ดาวเคราะห์หินเล็กๆ คล้ายโลก ไปจนถึงดาวยักษ์แก๊สที่ใหญ่กว่าดาวพฤหัสบ้านเราหลายเท่าเลยก็มี
ๆ ครับ
มีทั้งแบบ Hot Jupiters คือดาวพฤหัสร้อนจัดๆ เพราะอยู่ใกล้ดาวแม่มากๆ หรือที่แปลกไปเลยก็มีนะคะ อย่าง Rogue Planets
Rogue Planets ดาวเคราะห์อิสระเหรอครับ
ใช่ค่ะ ดาวเคราะห์ที่ไม่ได้โคจรรอบดาวฤกษ์ดวงไหนเลย แบบว่าล่องลอยไปในอวกาศเวิงว้างด้วยตัวเอง
โห มีแบบนั้นด้วยเหรอครับ น่าสนใจมาก แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ หรือว่ามันบอกอะไรเราได้บ้าง
ก็คาดกันว่านะคะ อาจจะเคยอยู่ในระบบดาวเคราะห์มาก่อน แล้วโดนแรงอะไรบางอย่างดีดออกมา หรืออาจจะก่อตัวขึ้นมาเดี่ยวๆเลยก็ได้ การศึกษามันก็ช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมของการเกิดดาวเคราะห์ การพัฒนาระบบดาวเคราะห์ได้มากขึ้นค่ะ
ครับผม แล้วเป้าหมายใหญ่ที่สุดของการศึกษาเรื่องพวกนี้ทั้งหมด แน่นอนว่าหลายคนก็คงนึกถึงเรื่องการตามหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก การเจอ Exoplanet เยอะๆเนี่ย มันพาเราเข้าใกล้เป้าหมายนั้นแค่ไหนหรอครับ
มันเหมือนเป็นประตูบานแรกเลยค่ะ การหาดาวเคราะห์ที่อยู่ในเขตที่เรียกว่า habitable zone
เขตที่น้ำเป็นของเหลวได้
ใช่ค่ะ เขตที่อุณหภูมิมันพอเหมาะพอดีให้น้ำอยู่ในสถานะของเหลวบนพื้นผิวได้ อันนี้คือขั้นตอนสำคัญ แต่แค่นั้นยังไม่พอนะคะ เราต้องดูองค์ประกอบอื่น ๆ ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือชั้นบรรยากาศ
ซึ่งตรงนี้เองที่กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บส์หรือ JWST เข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ JWST เนี่ยเขามีความสามารถพิเศษในการใช้เทคนิค Spectroscopy วิเคราะห์แสงดาวที่ส่องผ่านชั้นบรรยากาศของ Exoplanet ตอนที่มันโคจรผ่านหน้าดาวฤกษ์
อ๋อ ดูว่าบรรยากาศมันกรองแสงอะไรไปบ้าง
ใช่ค่ะ ทำให้เราบอกได้ว่าในบรรยากาศนั้นมีสารเคมีอะไรอยู่บ้าง เช่น มีไอน้ำไหม มีมีเทน คาร์บอนไดออกไซด์ หรือที่อยากเจอมากๆเลยคือออกซิเจนมีหรือเปล่า
การหาแก๊สพวกนี้โดยเฉพาะถ้าเจอออกซิเจนกับมีเทนอยู่ด้วยกัน มันอาจจะเป็นสัญญาณบ่งชี้ทางชีวภาพหรือ biosignature ที่แบบว่าค่อนข้างชัดเจน
ที่นักวิทยาศาสตร์มองหากันอย่างมากค่ะ เพราะบนโลกเราเนี่ยถ้ามีแก๊สสองชนิดนี้อยู่ด้วยกันเยอะๆ มันมักจะเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต แต่ก็ต้องระวังมากๆค่ะ เพราะมันอาจจะมีกระบวนการทางธรณีวิทยาอื่น ๆ ที่สร้างแก๊สพวกนี้ได้เหมือนกัน ไม่ใช่จากสิ่งมีชีวิตเสมอไป
ต้องรอบคอบมาก ๆ เลยนะครับ มีตัวอย่างดาวเคราะห์ที่ตอนนี้กำลังจับตามองเป็นพิเศษไหมครับ อย่าง Proxima Centauri b ที่อยู่ใกล้เราที่สุดเลย
Proxima b นี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะใกล้เรามากจริง ๆ แค่ประมาณ 4 ปีแสง แล้วก็อยู่ใน habitable zone ของดาวฤกษ์แม่ด้วย แต่ว่าดาวฤกษ์แม่คือ Proxima Centauri เนี่ย เป็นดาวแคระแดงค่ะ ซึ่งดาวประเภทนี้มักจะมีการปะทุพ่นรังสีรุนแรงออกมาบ่อย
อ้าว อย่างนั้นก็น่าจะไม่ค่อยดีต่อสิ่งมีชีวิตเท่าไหร่สิครับ
ๆ ใช่ค่ะ มันอาจจะทำให้สภาพแวดล้อมบนดาวเคราะห์ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ ส่วนอีกดวงที่เคยฮือฮา Kepler 452b ที่เคยได้ฉายาว่า Earth 2.0 เนี่ย ก็คล้ายโลกในหลาย ๆ อย่างนะคะ โคจรรอบดาวฤกษ์คล้ายดวงอาทิตย์ด้วย แต่ว่ามันอยู่ไกลมาก การจะศึกษาเพิ่มเติมละเอียดละเอียดก็เลยยังทำได้ยากอยู่ค่ะ
แสดงว่าการค้นพบเป็นแค่ก้าวแรกจริง ๆ การจะบอกว่าดาวดวงไหนน่าอยู่ หรือมีโอกาสมีสิ่งมีชีวิตได้จริง ๆ เนี่ย มันยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่ซับซ้อนมาก ๆ เลย
แน่นอนเลยค่ะ การที่เราเจอ Exoplanet มากกว่า 5,000 ดวง มันเป็นการยืนยันว่าดาวเคราะห์เนี่ยมีอยู่ทั่วไปในจักรวาลจริง ๆ แต่การจะหาโลกใบที่ 2 ที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้จริง ๆ เนี่ยยังเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ แต่มันก็เปลี่ยนมุมมองของเราไปแล้วนะ ว่าโลกเราอาจจะไม่ใช่สถานที่พิเศษ เพียงแห่งเดียวในเอกภพอันกว้างใหญ่นี้
จริงครับ มันทำให้เราอดตั้งคำถามพื้นฐานไม่ได้เลยนะครับว่า ตกลงแล้วเราอยู่ลำพังในเอกภพนี้หรือเปล่า
นั่นแหละค่ะ คือคำถามที่สำคัญที่สุดเลย ทุกครั้งที่เราค้นพบ Exoplanet ดวงใหม่ๆ หรือเราวิเคราะห์บรรยากาศของมันได้ละเอียดขึ้น เราก็เหมือนขยับเข้าใกล้คำตอบนั้นไปอีกนิดนึง แล้วบางทีนะคะคำถามต่อไปที่เราอาจจะต้องถามตัวเองก็คือ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ลำพังจริง ๆ แล้วเราจะทำยังไงต่อ